สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรฟันธงนะครับ หลักร้อยบนเทียบชน2สูตรนะครับก็เป็นสูตรใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าในงวดที่ผ่านมานะครับ สูตรหลักร้อยบนนะครับ ที่เป็นสูตรฟันธงนะครับ ผลปรากฏว่ามันไม่เข้านะครับก็เลยต้องลงสูตรใหม่ให้นะครับย้อนไปดูสูตรเก่ากันนิดนึงนะครับงวดก่อนนะครับผมลงสูตรฟันธงร้อยบนให้2สูตรก็เป็นสูตรร้อยบน2ตัวเหมือนกันนะครับ แต่ผลปรากฏว่ามันไม่เข้านะครับรางวัลมันออก782นะมันชนที่เลข9นะครับ ก็หลุดทั้ง2สูตรนะไม่เข้าแม้แต่สูตรเดียว ดังนั้นวันนี้ก็เลยถือโอกาส ลงสูตรใหม่ให้นะครับ ใครชอบหลักร้อยบนก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับแล้วค่อยไปรอลุ้นกันนะว่ามันจะเข้าหรือเปล่านะครับ ย้อนมาดูวิธีการคำนวณสูตรใหม่ทั้ง2สูตรนะครับ สูตรที่1นะครับใช้หลักหมื่นบวกหลักหน่วยล่าง3ครั้งนะครับ บวกหลัก10หน้าครั้งที่1 2ครั้งนะครับบวกร้อยท้าย ครั้งที่2นะครับบวก9คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1มีตัวเลข2ตัวนะครับ สูตรที่2ใช้หลักพันบวกหลัก10บนนะครับบวกหลักหน่วยบน2ครั้งบวกหลัก10ล่าง3ครั้ง บวก10หน้าครั้งที่1บวกร้อยหน้าครั้งที่2บวกหน่วยท้ายครั้งที่1บวก3คงที่ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก2ก็มีตัวเลข2ตัวเช่นกันนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางย้อนหลังนะครับก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ สูตรคำนวณมันก็มีเยอะมากมายหลายสูตรนะบางครั้งผมก็อาจจะเลือกมาไม่ถูกนะ มันก็ตอบได้ยากนะว่าสูตรไหนมันจะเข้านะครับ เอาย้อนมาดูวิธีการคำนวณ ย้อนหลังนะครับที่ทำไว้นะครับย้อนหลังไปตั้งแต่873นะงวดที่ออก873งวดแรกนะครับ สูตรที่1ได้89สูตรที่2ได้80นะครับตัวเลขชนกันที่เลข8นะครับได้เลข8ชนกันได้ตัวเดียวนะครับได้เลข8ผลรางวัลออก873นะครับเลข8ก็มาในตำแหน่งหลักร้อยบน ถูกเป็นงวดแรกนะครับถูกเป็นงวดแรก งวดถัดมานะครับ งวดถัดมาสูตรที่1นะครับได้90สูตรที่2ได้79มีเลข9ที่ตรงกันนะครับดังนั้นได้เลข9ตัวเดียว ผลรางวัลออก907นะครับเลข9ก็เข้าในตำแหน่งหลักร้อยบน ถูกเป็นงวดที่2งวดถัดมา89กับ91นะครับ ชนกันที่เลข9ได้เลข9ตัวเดียวผลรางวัลออก เลข 9 เข้าในตำแหน่ง หลักร้อยบนถูกต้องนะครับ งวดถัดมา 90 กับ 02 มีเลข 0 เหมือนกันนะครับ ได้เลข 0 ตัวเดียว ผลรางวัลออก 019 นะครับ เลข 0 ก็เข้าในตำแหน่งร้อยบนนะครับ ก็ถูกเป็นงวดที่ 4 งวดถัดมานะครับ 90 กับ 91 มีเลข 9 นะครับชนกันนะครับ ได้เลข 9 ตัวเดียว ผลรางวัลออก 903 เลข 9 ก็เข้าในตำแหน่งหลักร้อยบนถูกต้องนะครับ งวดถัดมานะครับ สูตรที่ 1 2 3 สูตรที่ 2 0 2 มีเลข 2 ที่เหมือนกันนะครับ ได้เลข 2 ตัวเดียว ผลรางวัลออก 272 นะครับ เลข 2 เข้าในตำแหน่ง หลักร้อยบนถูกต้องนะครับ งวดถัดมา 78 กับ 80 นะครับ มีเลข 8 มีเลข 8 นะครับ ตัวนี้ที่เหมือนกัน 7 กับ 0 มันไม่เหมือนนะครับ ดังนั้นได้ตัวเดียวคือได้เลข 8 ผลรางวัลออก 872 นะครับ เลข 8 เข้าในตำแหน่งหลักร้อยบนถูกต้องนะครับ งวดถัดมา 56 กับ 68 มีเลข 6 ตรงกันนะครับ ดังนั้นก็จะได้เลข 6 ตัวเดียวนะครับ ผลรางวัลออก 605 นะครับ เลข 6 ก็เข้าในตำแหน่งหลักร้อยบนนะครับ ถูกต้อง งวดถัดมานะครับ 56 กับ 35 มีเลข 5 ที่เหมือนกันนะครับ ก็จะได้เลข 5 ตัวเดียวนะครับ ผลรางวัลออก 530 เลข 5 ก็เข้าในตำแหน่งหลักร้อยบนถูกต้องนะครับ งวดถัดมานะครับ 34 กับ 24 เลข 4 เหมือนกันนะครับ ได้เลข 4 ตัวเดียว ผลรางวัลออก 453 เลข 4 นะครับ ก็เข้าที่ ตำแหน่งหลักร้อยบนถูกต้องนะครับ มาดูงวดล่าสุดนะครับ สูตรที่ 1 คำนวณได้ 67 สูตรที่ 2 คำนวณได้ 79 ตัวเลขที่เหมือนกันคือได้เลข 7 นะครับ เลข 6 กับเลข 9 มันไม่เหมือนนะครับ ดังนั้นได้เลขตัวเดียว คือได้เลข 7 เป็นตัวเต็งในตำแหน่งร้อยบนนะครับ และผลรางวัลก็ออก 782 เลข 7 ก็มาในตำแหน่งร้อยบนถูกต้องนะครับ สูตรเวลาคำนวณย้อนหลังมันก็เข้าดีหมดทุกงวดนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 งวดรวดนะครับ ยังไม่หลุดแม้แต่งวดเดียวนะครับ แต่ในงวดวันที่ 1 กันยายนนี้นะไม่รู้มันจะเข้าแบบนี้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาคำนวณงวดใหม่กันเลยนะครับ ว่าทั้ง2สูตร จะคำนวณได้เลขอะไรนะครับเผื่อบางท่านอยากจะได้เอาไว้ไปเป็นแนวทางนะครับ มาดูสูตรที่ 1 ก่อนนะครับ สูตรที่ 1 ใช้หลักหมื่น เลข 7 บวกหลักหน่วยล่าง 3 ครั้ง 3 7 21 บวกหลัก 10 หน้าครั้งที่ 1 2 ครั้ง3บวก3ได้ 6 บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่ 2 เลข 7 บวกเลข 9 คงที่ 7นะบวก 21 เป็น 28 28นะบวก 6 34 34 บวก 7 41 41 บวก 9 ได้ 50 ได้เลข 0 ตัวแรกสูตร จะต้องบวกเลข 1นะครับ บวก 1 0 บวก 1 ได้ 1 ดังนั้นสูตรที่ 1 คำนวณได้ 0 กับ 1 ท่านผู้ชมก็ ต้องตัดสินใจเลือกนะว่าจะเอา 0 หรือเอา 1 ถ้าเลือกไม่ถูกต้องมาดูสูตรที่ 2 ตัดสินนะครับมาดูสูตรที่ 2 นะครับว่าจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับ สูตรที่ 2 ใช้หลักพันเลข 1 บวกหลัก 10 บนเลข 8 บวกหลักหน่วยบนเลข 2 2 ครั้ง2บวก2ได้ 4 บวกหลัก 10 ล่าง 3 ครั้งนะครับ3 6 18 บวกหลัก 10 หน้าครั้งที่ 1 3 ครั้งนะครับบวก 10 หน้าครั้งที่ 1 เลข 3 นะครับตัวทีบวกครั้งเดียว นะครับได้เลข 3 แล้วบวกร้อยหน้าครั้งที่ 2 เลข 7 บวกหน่วยท้ายครั้งที่ 1 เลข 7 ตัวสุดท้ายบวกเลข 3 คงที่ 1บวก8ได้ 9 9บวก4ได้ 13 13นะบวก18ได้ 31 31บวก3เป็น 34 34มาบวกอีก7เป็น 41 41ก็เป็น 51นะครับนี่41บวกอีก10ก็ได้ 51ได้เลข 1 ตัวแรกสูตรที่ 2 จะบวก 2 1บวก2ได้3นะครับดังนั้นสูตรที่ 2 ได้ตัวเลข ได้เลข 1 กับได้เลข 3เราก็มาดูตัวเลขนะครับตัวไหนเหมือนกันนะครับก็มีตัวเลข เลข 1 เลข 0 กับเลข 3 มันไม่เหมือนนะครับดังนั้นเราก็จะได้ตัวเดียว คือตัวที่ชนคือเลข 1 ฟันธงนะครับ เลข1นะครับเป็นตัวเลขที่ผมคาดว่าน่าจะมาในตำแหน่งหลักร้อยบน ในงวดวันที่1กันยานะครับก็ ต้องดูนะครับว่าจะมาจริงหรือเปล่านะครับ ไม่ใช่ว่าพอจะตามแล้วไม่เข้าเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมานี่ก็หลุดนะครับนี่ไอของเก่างวดที่แล้วนะครับฟันธงร้อยบน ก็สถิติเข้าสถิติย้อนหลังก็เข้าดีเหมือนกันหมดนะครับพอทำ งวดใหม่นะมันไม่เข้านะครับนี่เลข9มันก็ไม่มานะครับงวดนี้ต้องลุ้นอีกทีนะครับแต่งวดก่อนนี้ผมก็ฟันธงหลักร้อยก็เป็นเลขคี่นะครับแต่มันมาเป็นเลข7นะครับเลขคี่เลือกเลข9ไม่ถูกงวดนี้เอาใหม่นะครับ หลักร้อยบนงวดนี้ผมก็ฟันธง เป็นเลขคี่เหมือนกันนะครับ ฟันธงที่ เลข1นะครับเลขคี่ ร้อยบนนะครับ นี่ร้อยบนนะครับฟันธงนะครับ ฟันธงนะครับเลข1นี่นะครับมั่นใจนะครับ จะมาหรือเปล่านะครับในวันที่1กันยานะครับเราถึงจะรู้คำตอบนะครับ คือผมชอบนะเลข1ถ้าใครชอบเลขอื่นก็ต้อง ขออภัยนะครับ สุดท้ายก็ต้องไปลุ้นกันในวันที่สลากออกเราถึงจะรู้ว่ามันจะเข้าหรือมันจะหลุดนะครับขอให้มาก็แล้วกันนะเลข1นี่ผมเชียร์นะครับเลข1เพราะว่า สูตรมาครบ สูตร วิ่งตัวเดียวบนล่างนะสูตรวิ่งตัวเดียวบนล่างงวดก่อน นะครับถ้าใครย้อนดูนะครับ งวดนี้มันน่าจะได้เลข1ตรงกันนะครับเดี๋ยวผมขอเปิดย้อนหลังนิดนึง เจอแล้ว งวดก่อนนะผมลงสูตรตัวเดียวบนล่างให้นะที่มีตัวเดียวมาได้ทั้งบนทั้งล่างสถิติก็เข้าดีมากนะครับซึ่งงวดก่อนนะสูตรเนี่ยคำนวณได้เลข8นะครับเลข8ก็เข้าในตำแหน่ง หลัก10บนนะครับก็ย้อนหลังไปก็เข้าดีหมดทุกงวดนะครับแต่งวดนี้นะครับสูตรนี้มันคำนวณได้เลขอะไรนะครับ หลายๆท่านก็อยากจะทราบนะครับเดี๋ยวผมดูก่อน พอดีเมื่อกี้นี่ผมคำนวณเอาไว้แล้วนะครับคำนวณเอาไว้แล้ว วิธีคำนวณของสูตรใช้หลักหมื่น บวกหน่วยบนบวกหน่วยหน้าครั้งที่1บวกร้อยหน้าครั้งที่2บวกร้อยท้ายครั้งที่1 2ครั้งนะครับบวกร้อยท้ายครั้งที่2บวกหน่วยท้ายครั้งที่2บวก1คงที่ ได้ตัวเด่นตัวเดียวนะครับงวดใหม่วันที่1กันยานะครับสูตรนี้คำนวณได้เลข1นะครับ เป็นสูตรตัวเดียวบนล่างนะครับตัวเดียวบนล่างงวดนี้ได้เลข1นะครับซึ่ง ผมคาดว่ามันน่าจะมาในตำแหน่งหลักร้อยนะครับนี่มันจะตรงกันกับตัวนี้ เดี๋ยวคำนวณให้ดูนะครับเดี๋ยวบางท่าน อาจจะ ไม่แน่ใจนะว่ามันได้เลข1จริงหรือเปล่า สูตรนะครับ ใช้หลักหมื่นนะครับใช้หลักหมื่นเลข7บวกหน่วยบนเลข2บวกหน่วยหน้าครั้งที่1เลข1บวกร้อยหน้าครั้งที่2เลข7บวกร้อยท้ายครั้งที่1 2ครั้ง7 7 14บวกร้อยท้ายครั้งที่2เลข7แล้วบวก2นะครับบวกหน่วยท้ายครั้งที่2เลข2ตัวสุดท้ายจะบวกเลข1คงที่ บวก1คงที่มาดูว่ามันจะได้1หรือเปล่านะครับ7บวก2นะครับได้9 9บวก1ได้10 10บวก7ได้17 17นะครับบวก14เป็น31 31บวก7 38 38 39 40 40 41นะครับนี่ได้41ได้เลข1ได้เลข1ก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับเป็นสูตร ตัวเดียวบนล่าง สูตรเก่าที่เคยลงให้ในงวดก่อนนะครับงวดนี้มันได้เลข1นะครับ ท่านผู้ชมคิดว่า1มันจะมาหลักไหนนะครับแต่ผม ชอบใน1ในตำแหน่งหลักร้อยนะครับนี่ผมชอบ1ในตำแหน่งหลักร้อย ก็เลยฟันธงนะนี่ฟันธง1นะครับในตำแหน่งร้อยบนเนี่ยมั่นใจนะครับ ถ้าใคร เห็นชอบเหมือนกับผมก็ลองนำ1ไปวางไว้ในตำแหน่งหลักร้อยนะครับแต่ถ้าไม่ชอบในตำแหน่งหลักร้อยอาจจะไปวางไว้ตำแหน่งอื่น หลักสิบหลักหน่วยแต่ถ้าไม่ชอบเลข1เลยนะครับก็อาจจะหาตัวอื่นแทนนะครับ คนเราอาจจะชอบตัวเลขไม่เหมือนกันก็ได้นะครับ ก็ไม่มีใครรู้ล่วงหน้านะครับตัวเลขจะออกตัวไหนนะครับ สูตร คำนวณ ก็มีหลายสูตรนะครับ สูตรนี้มันน่าจะเป็นข้อมูลเก่า ที่ผมทำไว้นะครับ หลักร้อยบน2ตัวนะครับ1กับ3เนี่ย เป็นข้อมูลตั้งแต่งวดที่แล้ว นี่92 95 2สูตรนี้ ผมลงให้ท่านผู้ชมดูในงวดที่ผ่านมาที่เทียบชนแล้วมันไม่เข้านะครับแต่สูตรนี้สูตรเดียวที่เหลือรอดนะครับ และผมก็ชอบเลข1ในตำแหน่งร้อยบนด้วยนะ งวดนี้คิดว่ามันน่าจะมานะครับ 95 9 92 95นี่คือสูตรเก่าที่หลุดในงวดที่แล้วนะครับนี่92 95ก็คือ2สูตรนี้นะครับนี่92กับ95งวดก่อนเลข9เด่นมากนะในตำแหน่งหลักร้อยบนแต่ผลปรากฏว่ามันไม่มานะครับสังเกตดูตั้งแต่สูตรที่1นะครับ89 93 92 90 91 95 69 49 93 59 79นะครับ เลข9มีทั้งหมด11สูตรใช่ไหมครับเลข9มีทั้งหมด11สูตร ดังนั้นเลข9งวดก่อนผมก็เลยทำชนไว้ในตำแหน่งร้อยบน แต่ผลปรากฏว่ามันไม่มานะครับมันไม่มากลายเป็นเลข7ที่เหลืออยู่ในสูตรสุดท้ายตัวนี้ นี่นะครับตั้งแต่1ถึง10นี่ไม่มีเลข7เลย มีสูตรสุดท้ายสูตรเดียวที่เป็น79เลข7ก็เข้าในร้อยบนนี่งวดนี้ก็คำนวณได้13นะครับได้13ส่วนสูตร92กับ95ก็คือสูตรที่ผมยกลงมาให้ดูเทียบชนนั่นเองครับนี่92กับ95 47 40นี่นะครับ47 40เป็นสูตรของงวดที่แล้วนะครับ คือเลือกไม่ถูกนั่นเองนะครับแต่งวดนี้มันได้1กับ3 1กับ3ก็คือสูตรนี้นั่นเองนะครับนี่1กับ3ก็คือสูตรนี้ งวดก่อนก็79แต่สูตร01เป็นสูตรใหม่นะครับสูตร01เป็นสูตรใหม่ ผมก็เลยนำทั้ง2สูตรมาเทียบชนเลยนะครับ หวังว่า น่าจะมาถูกทางนะครับงวดนี้หวังว่าน่าจะมาถูกทาง มั่นใจนะครับเลข1นี่ มันตรงกับเลขคี่เลยนะครับ ร้อยบนงวดนี้จะเป็นเลขคี่ แต่มัน จะเลือกถูกหรือเปล่าเนาะเลขคี่มันก็มีหลายตัวนะครับเลขคี่มีทั้งหมด5ตัวนะครับในตำแหน่งร้อยบน ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับนี่ร้อยบน เลขคี่13579นะครับคือตัวเต็งร้อยบนแต่จะเป็นตัวไหนนะครับจะเลือกถูกหรือเปล่านี่ผม บังเอิญว่าผมชอบเลข1ในร้อยบนก็เท่านั้นเองนะครับ เอาส่วนคลิปหน้านะครับจะลงสูตรไหนให้ก็รอติดตามรับชมนะครับก็ยังมีเวลา อยู่นะครับอาจจะลงได้อีกหลายสูตร สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ